เอาเลยเอาเลยช็อกสวนจริงกูว่าแล้วมึงต้องช็อกสวนเพราะอย่างมึงก็
กำลังไปซ้อนกำลังไปซ้อน
ไอ้
ไม่มีถอย
ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
การเอาชีวิตนั้นง่าย
กูกลับมา
คิวเล่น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 กูรอ
การช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
หิวหิวหิว
ดูดิ ศึกใหญ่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 เว็บหน้า ไปก่อนละ
เข้ามาแล้ว
ดูดิ
อุ้ย
เฮีย
หัวหมูทะลวงฟันของจริง
ไอ้ที่มึงบอกกูเล่นไม่ดีตรงไหน4-0เนี่ย ได้ทั้งวันนะกับมึงอะใช่ปะล่ะ
พี่เชจะไปอยู่กับเอลโซจริงๆดิ
โอ้โห
<laughs> พี่จะไปอยู่กับเอลโซจริงๆดิ
มิกไม่บูบีเพื่อนอุ้ยเชเล่นเก่งแล้วครับเขาดูแข่งที่เวียดนามด้วยนะก่อนเล่นนะเขาแข่งเวียดนามดูแข่งเวียดนามมาก่อนเล่นนะผมบอกไว้ก่อนนะ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
แข่งเวียดนามกันกูก็แข่งกับมึงไม่ใช่เหรอ
ดูแข่งเวียดนามไงที่มึงบอกอ่ะ
อ๋อเออ
มึงโกหกปะเนี่ย
ไม่โกหกไม่โกหก
คือเขาทำกันบ้านมาก่อนเล่นนะศึกษาเมตามาก่อน
ไปบนไปบน
ต้องเดินด้วยท้อง
ไปบน
กูมาเอา
เออ ครับผม
เกมเล่นได้ไหมอีกนิดนึงไหม
กูกำลังไปกูกำลังไป
เฮ้ยพี่ตายชัวร์
ไอ เฮเลนนี่มันทำอะไรได้เนี่ย
เฮเลนเปน่า
มันโคตรพ่อโคตรแม่ฮิวมันเป็นหน้าพี่
อ๋อเปน่า
เก่าจังมึง เฮ้ยกูขอโทษ
นั่นแหละซีเทียบน
โอ้ยเยอะจัดของกูอ่ะ
ไหว
เฮ้ยมันไม่ตีมันไม่ตี ไปซะ
สวย
นี่อ่ะ
สวย
เฮีย
ทำสุด
ไหวเนี่ยไหวหมดเลยมาเร็ว
อยู่พี่ทันอยู่
สวย
เอาตัวเดียวกันก่อนเนาะ
สวยเจได้หมูด้วย
ตัวเดียวกันก่อนเนาะ
เอาอีกเอาอีก
ตัวเดียวกันก่อนเนาะ
สวย
ไอ้เหี้ยหิวหิว
เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงเขาโอนรถให้กู
โอเคอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ย
เอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
ไอ้อันนี้รถไปทำอะไรอ่ะเก็บเหรอ
มึง เล่นสองเกมจริงไหมเนี่ย
เก็บที่ไหนอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยวงอยู่ข้างๆเก็บไหนไม่ดูเลย
กองทัพ
เออต้องเอา dark แผ่นนี้เอา
เดินด้วยท้อง
dark โหดใช่ป่ะ
มังกร ดูจริงไหมเนี่ย
เอ้า
มันเทรดเท่ากันมันเท่ากันดักกับมังกรเท่ากัน
เฮ้ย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 ยี่นี่ทะลึ่ง มาหนุ่ม หนุ่มหน้ามนคนหลายใจ
โอ้โหไม่ถึงว่ะพี่
ไม่เป็นไร
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้ ล้มลงไปซะ
รับเวฟกันเมทีเวฟ อ้าว ทำไมป่ามันนุ่มอย่างนั้นนะ
ลิเลียบนนะ
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ได้แล้วได้แล้วได้รถแล้วได้รถแล้ว เป็นไงไอ้บิ๊กโซ่สองเกมกูอะ
จริงจริงมึงอัจฉริยะจริงเลย เล่นดีด้วยสวยเพื่อน
นี่ยังดีนะไม่ได้ตอบไอ้หมอไม่งั้นมันชวนกูเล่น TFT เกม
เฮ้ยพอแล้ว
วันที่ดี
อะไรกันครับเนี่ย
คือวันที่สงบสุข
กูมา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 เอาแม่ง
อุ้ยเฮียล่างเยอะมาก
ไม่มี
เอาเลยเอาเลยช็อกสวนจริงกูว่าแล้วมึงต้องช็อกสวนเพราะอย่างมึงก็
กำลังไปซ้อนกำลังไปซ้อน
ไอ้
ไม่มีถอย
เชื่อกูก่อนเชื่อกูก่อน
การเอาชีวิตนั้นง่าย
กูกลับมา
คิวเล่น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 กูรอ
การช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
หิวหิวหิว
ดูดิ เฮีย
ไอ้สักเป็นคนอื่นช็อกถอยนะ เชอรี่ช็อกสวน
เอาถอยทำไมไอ้เฮียมันเพื่อนมาก็ต้องบวกเปล่า
แนวป้องกันศัตรู
ถูกปะล่ะ
ถูกอันนี้ถูกเลย
หายไปแล้ว
เฮีย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ตายหรอกเพื่อนมีฮิว
คือพี่เจคือพี่เจจริงจริง
กองทัพ ต้องเดินด้วยท้อง
อันนี้กูเห็นด้วยบวกหนึ่งไอ้สักคนอื่นช็อกถอยไอ้นี่ช็อกสวนซะ
ช็อกมีไว้บวกไอ้สัตว์ ถูกปะล่ะ
ไอ้นี่มันรอไอ้เซฟเซียมันรอดูดเลือดกูอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมเชื่อใจว่าพี่ข้ามมันได้
คือเฮียล่างต้องถอย
ถอย
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
รอบนี้ไม่มีฮิวแล้วพี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้โดนคู่โดนคู่เลย มา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห
เอ้ยใครรับเว็บกลางให้หน่อยป้าวับรับเว็บกลางให้หน่อย
วันที่ดี
ฝากดูแลป้อมด้วย
คือวันที่สงบสุข
ได้ล่างแล้วหวานกระดุบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้คิวเลนล่าง
ให้มันมา
นี่ไง
ไปฟ้าป่ะพี่ฟ้าป่ะ
กูนั่งสู้กับตัวอะไรไม่รู้ที่มันต้องล่องหนใส่กูตลอดเวลา
เอาฟ้าเหรอ
ลิเลียบนลิเลียบน
ไอ้มิกเล่นตัวอะไรเนี่ย
แพนด้าแพนด้าจางไม่จางไม่จาง
แพนด้าปรุง
รวมตัว
ถามแล้วกูมาอะ กูไล่ตีพื้นตีดินอยู่อะมันล่องหนใส่กู
โอเคโอเค มันอยู่ล่างมึงอยู่บนจะไปตีดินทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหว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 
ช็อกเลยช็อกเนี่ยดูดิ
กระโจนทัพ
ไหวชิวไหวชิวมิกสุดเลย
จะบวกมันป้า
สุดเลยสุดเลย
หิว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 
สุดเลย ดู
สุดสุดจัด
เฮีย
จะโดนใส่อย่างนี้เขารู้สึกนี้ เล่นเกมเดียวได้ไหมไม่เหมือนเล่นแค่เกมเดียวได้เขารู้สึกนี้อยากเล่น
ทำไม
เกมเดียว
กูก็ไม่ได้ทำเมื่อกี้ไว้สัตว์
โอเค
สกอร์12ของกูมีส่วนร่วมเป็น10อะนะ เฮีย กูทำอะไรไม่ดีตรงไหนวะ
ใจได้ใจจริง ใจได้จัด Maloch ธรรมดาชายคนนี้เผื่อเขาไม่รู้ด้วยนะว่าไหวไม่ไหวอ่ะมันโดนเฉย แต่มันไหวไปเองไงเหมือนมัน
เปิดไปก่อน
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
มากับดวงอ่ะ ไม่รู้มันไหวหรือเปล่าแต่มันเหมือนมากับดวงด้วยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยกูมาอีกกูมาอีก
บวกเพื่อนบวกเพื่อนบวกเพื่อนบวก
โอ้ยมีคนเดียวก็พอมั้งเนี่ยไอ้มิกกูโดดทับมึงเลย
สวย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 จัด
บับ หมดอย่างนี้หมด
หิวหิวหิว
กูโถมจัดอย่างนี้
ไอ้
แหลมทุกคนคือไม่แหลม
เอาก็อตเลเยอร์ก็อตเลเยอร์
<laughs>
เขาเซเลเยอร์มา15 นาที
โอ้ยดูผิดเกม
สโลแกนเขาไงแหลมทุกคนคือไม่แหลม
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
ไอ้มิกนี่เกมมันดุกันแล้ว
เออนี่เกมเดียวให้เกมขอเกมเดียวเนี่ย
เฮ้ยกูได้2เกมอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เล่นยังไงวะ
เฮ้ยไอ้มิก
เนี่ยนิ้วเท้าปะเนี่ย
โดดดักเลย
พูดไม่อาจรักษาความ
โดดร้อย
เททีต่อ
เหี้ย
โดดร้อยด้วยโดดร้อยสับใหม่สับใหม่
โดดร้อยโดดร้อยโดดร้อย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเล่นหลายเกมเกินติดตับไปหมดแล้ว
<laughs> สับใหม่โดดร้อยโดด 100% ไง
แบบนี้มันต้องไอ้นี่ไม่เหรอวะไม้ร้อยปะ
ใน FiveM จะมีอยู่ซ้ำร้อยอะไรเงี้ยแบบตี
เออรับร้อย
ทำร้อยทำร้อย
เจอโดดร้อยเข้าไป
เอ้ยมันทำเพื่อนเรา
เนี่ยผมจะตายกลับแล้ว
ความตายเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองเลย
นี่
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถ้าเรายังอยู่มันจะไม่คิดไปเองแล้วพี่
เลีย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 
ชอบใจใช่ไหมล่ะ
นี่กูออก item มาบ้างเนี่ย
โดดเหรอ
เฮ้ย
อันนี้ให้เบิกรถเร็วมาเลยปะ
<laughs> กูอย่างชอบเลยเขามาใหม่ฝาก
เดี๋ยวไปด้วยกันก่อน
ไอ้คนที่ดู ROV อย่างเดียวอะมึนจัดนะกูบอกเลย
กดไลค์ด้วยนะฝากกดไลค์
โอเคโอเคครับพาผมไปเบิกเลยก็ได้
ฝากกดไลค์ด้วยนะใครมาใหม่ฝากกดไลค์นะเดี๋ยว ชวนเชรี่มาเล่นเรื่อยๆมาเล่นด้วยเรื่อยๆแล้วกัน
มึงไปด่าไอ้ที่เจมเลยไปหาเรื่องเขาอ่ะ
เร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
กูไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยกูกะจะมาเดินเล่น
ล้มลงไปซะ
เอา เพื่อนบวชแล้ว
ทีนี้ผมหิวให้ไม่ทันนะสภาพเนี้ย
ไอ้ที่ลิเลีย
ไหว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 
โดดดักของจริงไอ้เหี้ย ยี่ฟุกจัด
ฮะ
ไม่มีใครกล้าแล้วมันไม่กล้าแล้วมันเละแล้ว
อยู่ครับอยู่ครับ
ปุ๊กจัดด้วย
เละเหมือนเมื่อวานอะเละเหมือนเมื่อวานอะ 7-0อะ สภาพนี้
เบิกกันเลยครับเบิกกันเลย
เดี๋ยวพี่เจ
เอกศูนย์เอกศูนย์หนึ่งเดี๋ยว
พี่เจพี่เจยืนนิ่งแล้ว
ไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่งเขาเรียกว่ารอให้มันมาเห็นปะ
อ๋ออ๋อ
เนี่ยตาย
<laughs> เฮ้ยยืนเฉยก็มีคนไปฆ่าเหรอ
ใช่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 
วันที่ดีคือวันที่
ยืนเฉยๆก็ถูก
เนี่ยมันมาตีจริงด้วยประเด็นน่ะ
สงบ ถอยไป
ยืนเฉยก็เล่นถูกเว้ยชายคนนี้
เฮ้ยโทษครับโทษครับ เฮ้ยศึกใหญ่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 เว็บหน้า ไปก่อนละ
เข้ามาแล้ว
ดูดิ
อุ้ย
เฮีย
หัวหมูทะลวงฟันของจริง
ไอ้ที่มึงบอกกูเล่นไม่ดีตรงไหน 4-0เนี่ย ฉีดยา
แหลมห้าแหลมห้าเท่ากับไม่แหลมจริงว่ะ
มากับไม่แหลม
ดูดิไอ้มิก เฮีย ใช่ปะล่ะ
อุ้ยโคตรดี โคตรดีอันนี้
ได้ยินได้ยินจ่อยรวมไหน ไอ้มิกเนี่ยเชื่อใจกูเห็นปะ
อะไรครับ
สวยใช่สวย
เอาแท็กแก๊งเลยเหรอที่ไหน
รับ
สกอร์ 70 นะเห็นไหม
อ้าวสวัสดีครับคุณเช
สกอร์ 70นะเห็นไหม 70นึกว่า <laughs> ลิเวอร์พูลเมื่อคืน
เฮ้ย
มาเข้ามา
<laughs> ไปลิเวอร์พูลได้ไงวะ